ลู่วิ่งไฟฟ้า Supreme Fitness รุ่น D100 สเปคแรงแต่ราคาไม่แพง คุณภาพ Quality USA ให้กำลังมอเตอร์สูงถึง 3.0 แรงม้า มอเตอร์ DC ให้เสียงเงียบเบา พร้อมด้วยพื้นที่วิ่งขนาดสายพาน 43 คูณ 126 เซนติเมตร ปรับความชันได้ 3 ระดับแบบ manual สามารถทำความเร็วเริ่มต้นที่ 1 ถึง 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โช้คอัพคู่ที่เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานมากขึ้น มีระบบรองรับแรงกระแทกหลายชั้น ด้วยระบบ support ด้วยยาง Elastex ที่จัดวางไว้ทั่วทุกจุดใต้พื้นที่วิ่ง และไม่ว่าคุณจะวิ่งอยู่โซนไหนของสายพาน ก็สามารถช่วย save ข้อเข่าข้อเท้าได้อย่างนุ่มนวล มีการออกแบบหน้าจอที่สวยงามลงตัว ใช้งานง่าย พร้อมปุ่มอำนวยความสะดวกอีกมากมาย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับแอปพลิเคชัน สั่งการจากมือถือได้ทั้งระบบ iOS และ Android มีลำโพงคู่หน้า MP3 USB รองรับน้ำหนักผู้เล่นสูงถึง 110 กิโลกรัม มีขนาดตัวเครื่อง 75 คูณ 160 คูณ 130 เซนติเมตร แล้วยังสามารถเก็บได้อย่างง่ายดาย สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Muscle Sport ใกล้บ้านท่าน
สวัสดีครับ ขอเพิ่มเติม Supreme Fitness นะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีนะครับที่เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตัวนี้เป็น Supreme Fitness ตัวแรกของเรานะครับที่เป็นD100 ครับ รุ่น D100 นะครับ เราจะแสดงฟังก์ชันการใช้งานบลูทูธให้ท่านได้รับทราบนะครับ โดยเริ่มจากอย่างนี้ครับ เข้าที่หน้าจอเข้าที่แอปนี้นะครับ HK Treadmill นะครับ ครับ หน้าจอจะขึ้นที่นี่ครับ จะขึ้นคำว่าบลูทูธเลยนะครับ BT นะครับบลูทูธครับ กับผมนี่แสดงถึงการเชื่อมต่อ iOS และการเชื่อมต่อของตัวที่เป็น Android นะครับ
Three, two, one. Start running. Please pay attention to the safety of the foot.
ครับ จากแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ท่านสามารถใช้งานได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ในเบื้องต้นนี้ผมขอนำเสนอการอธิบายเพียงจุดนี้ก่อนนะครับ ถ้ามีส่วนที่เป็นเพิ่มเติม จะนำเสนอท่านมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือ Supreme Fitness นะครับ ตัวใหญ่มากแต่ราคาเล็กนิดเดียวครับ D100 ครับ Supreme Fitness ครับ Muscle Sport เป็นผู้นำเข้าตัวนี้มานะครับ เพื่อสนับสนุนร้านค้านะครับ ให้มีสินค้าที่จะต่อสู้กับตลาดออนไลน์ได้อย่างเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ